สวัสดีค่ะ I would like to thank the thousands of people who have sent me such precious emails to thank me for the song that I have written for your king. Long live the King of Thailand.
คุณ Kelly ขอขอบคุณนะคะ อีเมลเป็นพันๆฉบับที่ส่งไปให้เธอหลังจากที่เธอขึ้นเวทีร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าอยู่หัวของเราค่ะ
I have written this song because your king is a great inspiration to me and many, many, many ฝรั่ง who come to Thailand.
บอกว่าเขียนเพลงนี้ขึ้นมานะคะ เพราะว่าในหลวงของเรานั้นเป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวคุณ Kelly เอง แล้วก็ฝรั่งอีกหลายหลายคนที่มาอยู่เมืองไทยค่ะ
I experience the great love that the King of Thailand has for his people.
คุณ Kelly บอกว่าเธอรู้สึกได้นะคะ ถึงความรักและความห่วงใยที่ในหลวงมีต่อพสกนิกรทุกๆคนค่ะ
By receiving the great love that I receive from Thai people every day.
จากการที่เธอได้สัมผัสความรักและความอบอุ่นจากคนไทยทุกๆคนในทุกๆวันเลยค่ะ
Your king is an inspiration and he is an example of what a true leader can do in the world.
ในหลวงของเรานะคะ ทรงมีความสามารถแล้วก็สามารถที่จะเป็นตัวอย่างว่าผู้นำที่ยิ่งใหญ่นั้นแท้ที่จริงแล้วเป็นอย่างไร
I, I hope and pray that every politician in the whole world will learn about the King of Thailand and what he has done for this country in sixty years of his reigning over this land.
คุณ Kelly บอกค่ะว่าเธออธิษฐานนะคะว่านักการเมืองทั่วโลกจะมองมาที่ในหลวงของเราและเห็นเป็นเยี่ยงอย่าง แล้วก็นำไปปฏิบัติว่าผู้นำที่ดีนั้นสามารถทำอะไรได้บ้าง และสามารถสร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติได้อย่างไรบ้างค่ะ
The King of Thailand has dedicated sixty years of his life to serving Agriculture, music, animals. His love is for the people in every aspect of everyday life, for all people of Thailand. And this is a great example for all leaders around the world who tend to be politicians who think mainly of themselves and whether they're going to get in in the next election.
การทำงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตลอด หกสิบ ปีที่ผ่านมานะคะ ได้แสดงให้เห็นว่าผู้นำทั่วโลกนั้นสามารถที่จะทำงานตั้งใจทำงานและทำงานอย่างจริงจังเพื่อสร้างความอยู่ดีมีสุขให้กับประชาชนในชาติ ไม่ได้เพียงแค่คิดว่าในการเลือกตั้งต่อไปจะทำยังไงจึงจะได้รับการเลือกตั้งกลับมา อย่างที่นักการเมืองทั่วไปมักจะคิดค่ะ
Long live the King of Thailand.